ดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของอาบุคลากรทางการศึกษาหรือพนักงานครูขององค์การบริหารส่วนตำบลในสายงานการในสายงานการสอน ซึ่งจะได้รับเงินเดือนในกรณีที่ได้รับคุณวุฒิเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็จะได้รับค่าตอบแทนสูงขึ้นด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ย ทางสำนักงานกอบต.หรือ คณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเนี่ยเขาได้ออกประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลสายงานการสอนนะครับ เน้นสายงานการสอนเนี่ยได้รับเงินเดือนในกรณีที่ได้รับคุณวุฒิเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นตามคุณวุฒิที่กอบต.รับรองฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันนี้เนี่ยในส่วนของ เทศบาลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีประกาศของกเทศบาลด้วย ใน รายละเอียด เรื่องนี้นะครับ เมื่อคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเขาได้ออกประกาศแล้วเนี่ย เขาก็จะแจ้งไปยัง แต่ละจังหวัดนะครับกจังหวัดแต่ละจังหวัดทั่วประเทศเขาก็จะมีการออกประกาศฉบับดังกล่าวเนี่ยตามหลักเกณฑ์ที่กกลางเขาได้ออกประกาศออกมานะครับ สำหรับในรายละเอียดของประกาศฉบับนี้นะครับเนื่องจากว่า คณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเขาได้มีมติในการประชุมครั้งที่เจ็ด ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบแก้ไขปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้พนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาของอบต.สายงานการสอนเนี่ยได้รับเงินเดือนในกรณีที่ได้รับคุณวุฒิเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นตามคุณวุฒิที่กอบต.รับรองนะครับก็คือจะต้องเป็นคุณวุฒิที่กอบต.รับรองนะครับฉบับที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศฉบับนี้เนี่ยในสาระสำคัญข้อ สามจุดสอง ที่มีการแก้ไขนะครับ ก็คือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาของอบต.ที่อยู่ในสายงานการสอนเนี่ยผู้นั้น ที่จะได้รับก็คือผู้ที่ได้รับคุณวุฒิเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้น ไม่ว่าจะก่อนหรือระหว่างเข้ารับราชการนะครับก่อนหรือระหว่างรับราชการก็ได้ หรืออยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม หรือหลังจากผู้นั้นได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลสายงานการสอน ให้องค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาปรับอัตราเงินเดือนให้ได้ตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนั้น เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการเพิ่มได้รับอัตราเงินเดือนเพิ่มขึ้นตามคุณวุฒิเนี่ย นะครับ ก็คือผู้นั้นเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิเพิ่มขึ้น หรือสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะก่อนหรือระหว่างรับราชการหรืออยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มก็ได้นะครับนี่คือในข้อ สามจุดสอง นะครับที่เขามีการแก้ไขนะครับเป็นคุณสมบัติที่จะได้รับนะครับ ในข้อ สามจุดสี่ เนี่ย สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งครูหรือครูผู้ช่วย ที่ได้รับคุณวุฒิเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้น ในทางหรือสาขาวิชาการบริหารการศึกษา และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เฉพาะกรณีตำแหน่งว่างนะครับอันนี้เป็นกรณีที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และ รักษาราชการติดต่อกันมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าหกเดือน นะครับก็ให้มีสิทธิ์ปรับอัตราเงินเดือนตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนั้นได้โดยให้ยื่นคำขอรับเงินเดือนตามคุณวุฒิที่ได้รับเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนั้นภายในหกสิบวันนับแต่วันที่รักษาราชการแทนมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่าหกเดือน ก็หมายความว่า ผู้ที่รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยจะต้องรักษาราชการแทนมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับหกเดือนขึ้นไป และจะต้องยื่นภายในหกสิบวันนะครับ โดยทั้งนี้จะมีผล จะต้องมีผลงานดีเด่น หรือผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารสถานศึกษาในระหว่างรักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานั้นนะครับ ต่อมาในข้อที่ห้า ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้สั่งให้พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลสายงานการสอนเนี่ยได้รับเงินเดือนในกรณีได้รับคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงหรือสูงขึ้นโดยให้มีผลภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ ห้าจุดหนึ่ง การปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับคุณตามคุณวุฒิที่ได้รับเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นต้องให้มีผลไม่ก่อนวันที่พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนผู้นั้นสำเร็จการศึกษา และไม่ก่อนวันที่กอบต.หรือกคศ ได้กำหนดให้ปริญญาหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือประกาศนียบัตรการศึกษาหรือวิชาชีพที่ได้รับมาเป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้ง นะครับก็คือในการออกคำสั่งเนี่ยจะต้องไม่ก่อนวันที่ ผู้นั้นสำเร็จการศึกษาและไม่ก่อนวันที่กอบต.หรือกคศเนี่ย ได้ มีการกำหนด ให้ปริญญาหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพนั้นเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ห้าจุดสอง เนี่ย กรณีพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาของอบต.สายงานการสอนผู้ใด ได้รับอนุญาตให้ลาศึกษาเพิ่มเติม การปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นให้มีผลไม่ก่อนวันที่ผู้นั้นรายงานตัวต่อองค์การบริหารส่วนตำบลภายหลังสำเร็จการศึกษานะครับก็คือเมื่อได้รับอนุญาตให้ไปศึกษาต่อนะครับจะได้รับการปรับเพิ่มเนี่ยก็ต่อเมื่อมารายงานตัวหลังการสำเร็จการศึกษาแล้ว ต่อมาข้อ ห้าจุดสาม เนี่ย กรณีพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลสายงานการสอนที่ได้รับปริญญาหรือประกาศนียบัตร การศึกษาหรือวิชาชีพเพิ่มขึ้นหรือสูงหรือสูงขึ้นก่อนวันที่เข้ารับราชการ การปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนั้น สำหรับผู้มีคุณคุณวุฒิปริญญาโทเพิ่มขึ้น หรือสูงขึ้น จากคุณวุฒิปริญญาตรีจะต้องดำรงตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของผู้ที่ ยังไม่ได้รับการ บรรจุเข้ารับราชการนะครับ คือสายงานการสอนเนี่ย ได้เพิ่มขึ้นนะครับจะต้องมีการ ดำรงตำแหน่ง มาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และสำหรับผู้มีคุณวุฒิปริญญาเอกเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นจากวุฒิปริญญาโท จะต้องได้รับการปรับอัตราเงินเดือนในระดับวุฒิปริญญาโทมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปี นะครับ ต่อมาข้อ ห้าจุดสี่ กรณีพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลสายงานการสอน ที่ได้รับปริญญาหรือประกาศนียบัตรการศึกษาหรือวิชาชีพเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นหลังวันเข้ารับราชการ โดยมิได้รับอนุญาตให้ลาศึกษาเพิ่มเติม การปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนั้นให้มีผลไม่ก่อนวันที่ได้รับอนุมัติให้สำเร็จการศึกษานะครับ ต่อมาข้อ ห้าจุดห้า การสั่งปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้น ในสายงานการสอนเนี่ยนะครับต้องมิให้มีผลย้อนหลังข้ามปีงบประมาณ ทั้งนี้ในกรณีที่เสนอเรื่องราวไว้ก่อนที่เริ่มต้นปีงบประมาณ และ ไม่สามารถสั่งปรับให้ในวันเริ่มต้นปีงบประมาณได้ก็ให้สั่งปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับตามคุณวุฒิได้ตั้งแต่วันเริ่มต้นปีงบประมาณ โดยให้ปรับอัตราเงินเดือนให้ได้รับตามคุณวุฒิก่อนการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนประจำปี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการออกคำสั่งปรับอัตราเงินเดือนเนี่ย ต้องมิให้ย้อนหลังข้ามปีงบประมาณนะครับ แล้วก็จะต้อง ปรับอัตราเงินเดือนเนี่ยก่อนการพิจารณาขั้นเงินเดือนประจำปีด้วยนะครับ ต่อมาในข้อที่เจ็ดเนี่ย ให้พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา ของอบต.ในสายงานการสอนเนี่ยที่ประสงค์จะขอรับเงินเดือนตามคุณวุฒิที่ได้รับเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนะครับให้ท่านยื่นคำขอพร้อมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น เพื่อตรวจสอบและรับรองจากนั้นเนี่ยให้นำเสนอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาสั่งให้ได้รับเงินเดือนในกรณีได้รับคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับ บุคลากรนะครับบุคลากรทางการศึกษา สายงานครูนะครับสายงานการสอนเนี่ย วันนี้นะครับกอบต.กกลางเนี่ยนะครับเขาได้ออกประกาศแล้วแล้วก็ในส่วนของกจังหวัดต่างๆก็มีการออกประกาศกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีผลบังคับใช้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความประสงค์จะยื่นเรื่องในการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับก็ให้ท่านติดต่อกับหน่วยงานของท่านนะครับหรือจะ สืบค้นข้อมูลในประกาศฉบับดังกล่าวมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะยื่นเรื่องต่อหน่วยงานของท่านได้ถ้าท่านมีคุณสมบัติตามนี้นะครับ